ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับครับเพื่อนๆวันนี้อยู่ในรายการ แกะกล่องเสี่ยงดวงนะก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าจะมีหลวงพ่ออะไรบ้างนะครับมีสายเพื่อนๆบ้างไหมบ้างหรือเปล่านะ วันนี้น่าจะเป็นนะครับอันนี้เดานะน่าจะเป็นพระชุดนะครับเป็นพระเมืองกาญจน์ส่วนมากเลยที่ผมเช่ามานะครับเพราะว่าเป็นพระท้องถิ่นนะพระพื้นที่นะครับค่อนข้างรู้จักหลายหลวงพ่ออ่าหลากหลายรุ่นอยู่ถ้าเราได้มาเราก็อาจจะไปต่อได้หรือว่าเช่ามาเก็บเช่ามาศึกษาได้นะครับบางหลวงพ่อก็ยังมีไม่ครบนะตั้งใจว่าจะเก็บไปครบทุกวัดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะมีหลวงพ่ออะไรบ้างนะครับวันนี้น่าจะเป็นเมืองกาญจน์นะ ถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าสร้างมาค่อนข้างหลายเจ้านะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้ก็ ยืดก้อนครับ อ่ะยังไม่ได้แกะมาก้อนนะครับเพื่อนๆตั้งใจว่าจะมาแกะพร้อมกันนะเพราะว่า เช่าแบบเหมาๆเป็นถุงมานะครับเพื่อลุ้นเพื่ออะไรกันด้วย อ่าแกะมาก้อนไม่สนุกนะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ อ่าโอเค ก็มีบาร์เบลอะไรมาดีเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆว่าจะมีหลวงพ่ออะไรบ้างนะ อ่าตรงนี้ต้องเบาๆหน่อยเดี๋ยวโดนหน้าเหรียญนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน หมดแล้วนะเพื่อนๆไม่มีอะไรละ อ่าอันนี้ เดี๋ยวผมหาที่ลองปั๊บ ปึ๊บ โอเคนะครับเดี๋ยวแกะทีเดียวเลยเด้อแล้วกันนะครับมีอยู่ด้วยกันน่าจะประมาณสี่สิบเหรียญนะครับอ่า โอเคครับ ปึ๊บ เพื่อเจอพาพื้นที่ที่เขาเล่นหากันเนี่ย อ่าคุ้มเลยนะคุ้มเลย เพราะว่า เราก็ค่อนข้างอ่าเป็นพระจังหวัดเราด้วยนะครับค่อนข้างรู้หลายหลวงพ่อเหมือนกัน อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเจอรุ่นที่เขาเล่นเล่นกันบ้างไหม อ่า แต่ว่าถึงไม่เล่นก็เก็บได้เพื่อนผาพื้นที่นะครับอ่า เพราะว่า ผาพื้นที่เขาเนี่ยพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยแล้วเขาเจอเนี่ยเขาก็เก็บกันนะอ่าคนพื้นที่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะ โอเคครับก่อนอื่นนี่ครับอ่าเราไล่นี้ก่อน ตรงนี้เป็นปีสองห้าสองสองนะครับ อันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะ อาจารย์ตะกร้อด้วยนะครับ อันนี้ไม่เคยเห็นนะต้องยอมรับนะครับอาจจะไม่ใช่เมืองกาญด้วยนะ ต้องดูอีกทีนะครับสำหรับองค์นี้นะ ปีค่อนข้างลึกนะดูเทนะครับยันตะก็ปุสุดเสกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจครับแต่ดูเทนะเบื้องต้น นี่ครับ อ่า โอเคนะ เบื้องต้นตรงนี้ก็สวยงามดีแต่ว่าสภาพก็เป็นผิวหิ้งนะแบบนี้นะครับอาจจะไม่ได้ผ่านการใช้แต่ว่าก็ เนื่องด้วยอาจจะเก็บรักษาไม่ดีนะด้วยความที่สมัยก่อนเนี่ย อ่าอย่างที่เคยกล่าวไปเบื้องต้นแล้วนะว่าเขาก็อาจจะ เอาไว้ในกล่องคุกกี้อะไรพวกนี้รวมๆกันนะครับก็อาจจะมีสนงสนิมมีคราบฝุ่นอะไรเกาะแบบนี้นะครับ ไม่ได้ผ่านการใช้นะแบบนี้ผิวหิ้งนะครับแท้ด้วยนะแบบนี้ดูง่ายนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อจ้อยวัดถ้ำมังกรทองนะครับ แบบนี้นะครับ เจอแท้นะแต่ว่า ผิวจะไม่สวยงามแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะไม่ได้ผ่านการใช้แต่ว่าเก็บรักษาไม่ดีนะครับก็เลย มีขึ้นสนิมอะไรพวกนี้นะประมาณนี้ แต่ก็แท้ดูง่ายนะครับแบบนี้แท้ดูง่ายดี โอเคครับผ่านไปนะ อ่ะหลวงปู่คง วัด พ่อปู่ขุนไกรนะครับวัดถ้ำขุนไกรปีสามห้านะครับ อ่ะองค์นี้ก็แท้นะครับแท้ อ่า โอเคนะครับ อ่ะโอเคนะมาดูกันต่อนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองดีนะครับอันนี้ก็ได้มาค่อนข้างหลายเหรียญนะวัดหนองนกแก้วนะครับ ที่เคยได้มาเนี่ยก็มีชุบนิกเกิลด้วยนะอ่า อันนี้ก็เป็นทองแดงเปลือยนะครับ แบบนี้ อ่าปีไม่ลึกเท่าไหร่นะปีสามเจ็ดนะครับเพื่อนๆโอเคนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออุตตมะนะครับมีลาน อ่าแรกนะครับ ฉลองอายุเก้าสิบปีนะครับแบบนี้ก็ทันนะครับถ้าเขียนว่าฉลองอายุเนี่ยทันแน่นะ ทันหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ ก็สวยงามนะ หลวงพ่ออุตตมะนะครับมีลาน ลานแบบนี้ก็ธรรมชาตินะครับ นี่ การแตกการร้าว โอเคอ่า แท้นะครับแท้ อ่าอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเจริญนะครับวัดธัญวารีนะอันนี้ออกวัดเมืองกาญนะครับของวัดหนองควายนะเมืองกาญ ปีสามสี่นะครับ นี่ครับก็แท้นะครับ สวยด้วยแกะสวยนะ อ่านี่ครับ ก็อย่างที่บอกไปนะแบบนี้แบบนี้ไม่ผ่านการใช้นะครับผิวหิ้งนะเห็นไหมดูเส้นเกสาหลวงพ่อนะ อ่าเป็นเส้นๆเลยนะคมๆนะครับ อ่าโอเคนะ อ่านี่ครับ ก็สวยงามดี อ่าเป็นผาพื้นที่แทบทั้งหมดแหละวันนี้เมืองกาญนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วเราดูจากอ่าสีผิวการแกะนะครับอ่าเป็นปีห้าเก้านะเห็นไหม อ่าอันนี้ครับเป็นรุ่นใหม่ๆนี่ อ่าผิวอย่างนี้นะครับ อ่าแต่ก็แท้นะดูง่ายนะวัดเขาหลักนะครับอันนี้ก็เมืองกาญ อ่านี่ก็เหรียญหลวงพ่ออุตตมะนะครับ นี่ หลวงพ่ออุตตมะวัดวังเวการามนะ อ่าอันนี้ออกวัดเกาะแก้วนะครับปีค่อนข้างลึกเลยนะปีสองสองนะครับ ก็แท้ดูง่ายนะวันนี้ผิวไฟนะครับ เห็นไหม นี่ครับ อ่าสวยนะครับสวยๆอ่าผิวไฟแบบนี้ อ่าสวยงามนะ โอเคนะครับ ก็ขึ้นลึกคมชัดทั้งหมดนะ โอเคไปกันต่อนะครับเพื่อนๆ อ่า ตรงนี้บ้าง อ่ะมาอีกแล้วนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเยี่ยมวัดเลาขวัญนะครับ องค์นี้ไม่แท้นะครับอ่าไม่แท้ก็เคยทำรายการไปแล้วนะ อ่าว่าดูอย่างไรนะครับลักษณะการพิจารณานะ คือเขาจะเก๋มีเส้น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 อย่างเงี้ย อ่ะโอกาส เก๋เยอะนะครับอันนี้ก็ไม่ไม่แท้นะดูดวงตาก็รู้แล้ว อาจจะสังเกตเห็นจาก อ่าดวงตาท่านนะครับ อ่าเห็นไหม เบอร์เบอร์ไปนะเบอร์เบอร์ไป แบบนี้ไม่แท้นะครับไม่แท้ อ่าดูเบอร์ไปเลยเนี่ย อ่าเก๋แน่ครับองค์นี้เก๋แน่ อ่าหลวงพ่อเยี่ยมวัดเลาขวัญนะครับแท้หลักพันถึงหลักหมื่นนะครับแล้วแต่ความสวยงามนะ อ่าแต่แบบนี้ไม่แท้นะครับไม่แท้ อ่า อันนี้มันอ่านี่ อัปปากาเปื่อยด้วยนะอ่า วัด ถ้ำเสือหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกนะอาจารย์ชื่นนะครับเดือนห้าเสาห้านะ อ่าปีซี่นิ่งนะครับ นี่ครับ ก็ดูแท้นะครับแบบนี้อ่า อ่าสวยงามดูแกะรายละเอียด อ่าผิวแห้งๆนะครับ อ่า โอเค อ่า นี่ครับอ่านี่ก็ หลวงพ่อปู อ่าเนี่ยก็วัดน่าจะวัดถ้ำเสือนะอ่ายันตัวนี้น่า คล้ายๆนะครับคล้ายๆกับคล้ายกับคานะกับเหรียญหลวงพ่อเที่ยงนะครับวัดม่วงชุมนะ อ่าผิดถูกขออภัยนะครับคล้ายๆกัน เนี่ยขายเลยนะเนี่ยตัวลือตัวลืออะไรสักอย่างนะครับขายกันมาก เนี่ยครับ อาจจะมีความเกี่ยวข้องกันต้องหาข้อมูลนะครับอันนี้ผมไม่ทราบวัด แต่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกันจริงๆอ่าด้วยความยันหลังเหรียญแล้วก็ตัวลือตัวลือคล้ายๆเหรียญปีหนึ่งเจ็ดหลวงปู่เที่ยงวัดม่วงชุมนะรุ่นพิเศษอ่ะอ่าที่ อ่าหลวงปู่ทิมมาพุกเสกนะครับ คล้ายๆกันเลยอ่ะตัวนี้สองข้างคล้ายกันแต่ว่าเหรียญหลวงพ่อเที่ยงเขาจะไม่เต็มองค์นะเขาจะครึ่งองค์นะครับ อ่าแต่ว่าเหรียญนี้เป็นนั่งเต็มองค์นะก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเลย อ่าผิว แท้นะครับอันนี้แท้แต่ว่าไม่ทราบที่นะอันนี้ผมไม่เคยผ่าน มือเลย แต่ก็สวยงามดีนะครับ อ่าอันนี้หลวงพ่อเสงี่ยมเปล่า อ่าวัดบ้านทวนนะอาจจะหลวงพ่อเสงี่ยมนะครับ อ่าปีสี่หนึ่งนะครับ แท้นะครับอันนี้แต่ว่าอ่าสภาพก็ พอใช้หน่อยอ่าอันนี้ อ่าโอเค ไปต่อนะ อ่าหลวงพ่อ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะพระครู จิรพัฒนาธรนะครับ กาญจนบุรีนะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ๆแล้วอ่ะเราจะสังเกตเห็นจากสีผิวนะครับ อ่าผิวใหม่ๆก็จะประมาณนี้อ่านี่ครับก็สังเกตได้นะครับ อ่าก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเพื่อนๆค่อยๆเรียนรู้ไปเราไม่ต้องรีบนะ อ่านี่ครับอ่าอันนี้ สวยมากนะหลวงพ่ออุตตมะนะครับเมืองกาญนะครับรุ่นนี้ ปีสองสามนะปีลึกนะครับแก้สวยนะหลวงพ่ออุตตมะรุ่นนี้ก็น่าเก็บนะครับเนี่ยแก้สวยปีลึกนะครับ อ่าก็เป็นสภาพผิวยิ่งนะอันนี้ แต่แท้นะครับแท้ โอเคเลยเลยนี้ อ่า อ่าวันนี้ชอบนะแก้สวยนะครับนะ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ อ่าอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทวนนะครับ นี่อันนี้อ่าอันนี้ใช้ได้เลยนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น ที่มีประสบการณ์ที่เมืองเพชรนะที่ ยิงไม่เข้าอ่ะนะอ่าที่มีเหรียญหลวงพ่อทวนอยู่ในนั้นด้วยนะครับแต่ว่าที่เขาแขวนเนี่ยตามที่ผมจำได้นะน่าจะผ่านมาประมาณปีสองปีแล้วล่ะอ่า เขาแขวนเนี่ยจะเป็นเนื้อเงินนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะอ่ะรุ่นเดียวกันเลยรุ่นปาตานนะครับหลวงพ่อทวนวัดหนองบางตู้นะ อ่าปีสามเก้านะครับรุ่นนี้นะครับเหรียญประสบการณ์นะ ก็แท้นะครับองค์นี้แท้อ่าผิวสวยด้วย ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่เก็บสะสมได้แน่นอนเหรียญนี้นะครับ อ่ามีประสบการณ์แล้วเก็บได้นะครับหลวงพ่อทวนนี่ สายเหนียวเมืองกาญด้วยนะ โอเคนะครับองค์มาต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อลำไยนะครับรุ่นนี้ รุ่นเมตตานะครับนี่ครับ อ่าก็ สวยงามอ่ะนี่ นะ โอเคนะโอ้วันนี้รู้สึกชอบมากเลยนะวันนี้รู้สึกว่า เราได้หลวงพ่อที่เรารู้จักมาค่อนข้างหลายองค์แล้วก็ ชื่นชอบด้วยหลวงพ่อทวนก็ดีนะหลวงพ่อธรรมะหลวงพ่อเจริญอย่างนี้นะได้หมดเลยนะครับแล้วก็มีพระสายเมืองกาญจน์ เก่งๆสวยๆแกะสวยๆเพียบเลยนะอ่าเพื่อนวันนี้นะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออุตตมะอีกเช่นเคยนะครับอันนี้เป็นเหรียญเสริมนะ อ่าเป็นปีสองห้าหนึ่งหนึ่งแต่เป็นเหรียญเสริมนะครับเหรียญรุ่นแรกอ่ะจะบอกเพื่อนๆว่าเขาจะดูกันตรงประมาณลอลิงนะครับให้ปีเส้นแตกขึ้นไปนะองค์นี้เห็นไหมไม่มีเส้นแตกก็จะเป็นเหรียญเสริมนะครับคืออ่าไม่นิยมเอาเป็นว่าไม่นิยมเท่าเหรียญที่ลอลิงมีหางแตกแล้วกัน อ่า ถ้าคำว่าหลวงเนี่ยตรงลอลิงมีหางแตกเนี่ยจะเป็นบล็อกนิยมนะครับก็หลวงพ่ออุตตมะรุ่นแรก ดีแน่นอนอ่า นี่ครับโอเคไปกันต่อนะ นี้ไปแล้วนะครับอ่ะ มาถึงเหรียญนี้นะครับ อ่ะหลวงพ่อสดนะครับ อ่ะออกวัดถ้ำขุนไกรนะปีสี่สองครับก็ สวย อ่าแบบนี้ก็ไม่ผ่านมือเหมือนกันไม่เคยผ่านมือแต่แบบนี้แท้นะครับ อ่าเส้นเส้นรัศมีต่างๆนะ ขึ้นชัดนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ อืม ปีสามห้านะวัดหนองก้างเพิ่มโพสุวรรณนะครับ อ่านี่ก็เทนะครับเท จะสวยนะเสมานะครับ อ่ะวัดวังปั๊มหมูนะ อ่ะปีสามศูนย์นะครับอันนี้ก็เทนะครับเททุกองค์เนี่ยมีหลวงพ่อเยี่ยมเกองค์เดียวนะอันนี้เกนะ อ่ะ ที่ผ่านมาคือเททุกองค์นะ อ่าตามที่ผมดูเบื้องต้นนะครับอ่าต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ อ่าอันนี้เป็นวัดถ้ำข้าวปูนป่ะ อ่าใช่นะครับเคยผ่านมือแล้วองค์นี้แท้นะครับอันนี้ก็ไล่แท้เลย อ่านี่ครับ ก็ดูง่ายครับดูง่าย โอเคนะครับ อ่าอันนี้ก็หลวงพ่อเสงี่ยม ออกวัดพระแท่นนุงรังนะครับวรวิหารนะปีสามเจ็ดนะ อายุแปดสิบเอ็ดปีนะครับ ใช่หลวงพ่อเสงี่ยมวัดบ้านทวนไหมเราก็ดูฉายาท่านนะครับเมื่อกี้เหรียญหลวงพ่อเสงี่ยมอยู่ไหนนะ อืม เมื่อกี้อยู่ไหนอ๋อนี่ อาจจะไม่ใช่นะครับอันนี้เขาเป็นพระครูพิสารนะครับ วิริยกิจนะครับอันนี้ทุกพิทุขออภัยนะอาจจะไม่ใช่หลวงพ่อเสงี่ยม วัดบ้านทวนนะครับ อันนี้ก็ไม่เคยพลาดนะไม่เคยพลาดมือนะครับ นี่ครับแต่ก็แก้สวยดีมากเลยนะแท้นะวันนี้ คมๆให้มันโดนตาท่านนะครับ อ่าไม่ใช่นะไม่ใช่อ่ะถ้าเป็น วัดบ้านทวนเนี่ยน่าจะพระครูพิสารนะครับวิริยกิจนะ อ่ะดูฉายาได้นะครับ โอเคครับต่อมา เป็นเหรียญนี้หลวงพ่อดำนะครับ วัดโกกตาลอดนะครับปีสามหกนะอันนี้เมืองกาญนะครับ อ่ะอันนี้ก็เทนะครับ สนิมเขียวอันนี้เท อ่ะ ต่อมาหลวงพ่ออุตมะนะครับอันนี้ก็เท อ่ารุ่นสองห้านะวัดวังวีการามนะครับ โอเคนะได้หลวงพ่ออุตมะมาค่อนข้างหลายองค์เลยนะครับ อ่ะอันนี้หลวงพ่อลำไยวัดทุ่งรัดย่านะครับ ฉลองอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะ อ่า โอเค แท้นะแท้ โอเคองค์ต่อมา อันนี้ก็แท้มีโค้ดดูโค้ดเลยนะครับโค้ดต่อก็แท้เลย อ่าถ้าเราดูโค้ดแม่นๆนะอ่ามี run ด้วย run number ด้วยนะครับ อ่าแท้เลยหนึ่งสามหกศูนย์นะครับ อ่ามีโค้ดหน้าโค้ดหลังเลยนะอ่าเห็นไหมโค้ดกินเนื้อนะครับ อ่าวันนี้ดูง่ายนะดูง่าย โอเคนะครับ ก็แท้นะครับแท้ อ่า วัดทับองค์จุนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่หน่อยละ ดูจากบล็อกดูจากตัวหนังสือนะอ่าฟอนต์ต่างๆครับ อ่าโอเคครับอันนี้ก็หลวงพ่อต่อมานะ อ่า รุ่นเนี่ยอาจจะเล่นกันด้วยนะอ่า ต้องดูข้อมูลอีกทีนะครับเพราะว่าหลวงพ่อต่อมีค่อนข้างหลายรุ่นนะ โอเคนะครับสวยงามนะเทนะเท อ่ะอันนี้ก็หลวงพ่อต่อมานะครับ นี่อันนี้ก็เป็นปีสามหนึ่งนะ ยี่สิบสองกุมภานะครับ โอเคเลยนะนี่สวยงามนะแท้ดูง่ายครับอ่าผิวหิ่งๆแบบนี้ โอเคนะครับ อ่า ไปต่อนะ อ่าอันนี้ปีสามหกนะครับ วัดเขาลักนะอ่าสำนักสงฆ์เขาลักนะครับรุ่นหนึ่ง นี่มีสไตล์นะการเก็บ แท้นะแบบนี้แท้ นี่ครับก็สวยงามดี อ่า อ่านี่หลวงพ่อสมาอีกแล้วได้มาหลายองค์เลยชอบมากจุดนี้ อ่านี่ก็สวยหลวงพ่อสมาปีสองสองอันนี้อ่า อยากได้นะครับอันนี้แท้สวยดี แท้ครับอันนี้แท้นะ อ่า โอเคเลย นี่หลวงพ่อตมา หลวงพ่อตมาท่านเก่งมากนะครับเก็บได้เก็บนะ อ่านี่ อ่าอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อมณฑล วัดพุทธมณฑลอรัญญิกาวาสนะ อ่า จำได้นะจำได้ใช่แหละอันนี้ ผมเคยทำเป็นพระรู้สึกจะเป็นพระกิ่งชัยวัฒน์นะครับของหลวงพ่อมณฑลนะที่ก้นจาน อ่าอันนี้เป็นปีห้าแปดนะครับปีไม่ลึกเท่าไหร่ อ่า ท่านชอบจานนะเดี๋ยวเราดูกันว่ามีจานหรือเปล่า เพราะว่าอ่าพระที่ผมเก็บอยู่คล้ายๆพระชัยวัฒน์นะ ของท่านเนี่ยมีจานตรงก้นทุกองค์นะครับทุกองค์เท่าที่ผมเก็บไว้นะ ก็เก็บมาค่อนข้างหลายองค์ละเพราะว่าผมชอบนะพระมีจานแล้วก็ศรัทธาท่านมากนะท่านเก่งนะครับ อ่านี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีจานหรือเปล่า มีไหม มีแค่จานไหม แบบนึง เหมือนจะมีนะ ใช่ปะโอ้ใช่เพื่อนๆเห็นไหม คือเราอ่า เหรียญนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีมีโค้ด อ่าแบบนี้แท้ไหมโค้ดตอกลงไปนะครับ เหมือนจะตอกซ้ำด้วยอ่าแต่ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่าแบบนี้มันตอกสองโค้ดแต่ว่าอ่า มีโค้ดแบบนี้แท้ละ ผิวแบบนี้ก็แท้นะครับอ่าความคมชัดได้นะครับ รอยจานหรือเปล่านะอ่ะแป๊บนึง ผมขอพิจารณานะเพื่อนๆแบบตรงนี้คือรอยขีดข่วนนะครับเราจะเห็นนะว่าเนี่ยคือรอยขีดข่วนนะเกิดจากการที่เราไม่ได้เก็บใส่ซองใส่ห่ออะไรไว้นะครับ เหรียญเขากระทบกระทั่งกันก็เป็นรอยขีดข่วนแบบนี้นะครับ แต่ด้านล่างเนี่ยผมว่ารอยจานนะ อ่าเพราะว่าเป็นคล้ายๆอักขระนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า มีอักขระอ่าคล้ายๆเลขสามนะฟึบฟึบฟึบแล้วก็ตวัดลงมาข้างล่างแล้วก็ขีดยาวลงมาตรงลงมานะครับอ่าคล้ายๆอ่าหัวของสอโซ่อ่ะประมาณนั้นนะเห็นไหม ตวัดลงมานะครับแบบนี้จาน ทางนี้มีไหม อืมอันนี้ก็มันจะจานด้วย ไม่แน่ใจเหมือนกันคิดไปเองโอ้จานจานจาน อ๋อเขาจานตัวเดียวก็ไอ้นี่เลยเพื่อนๆกับพักกิ้งเลยอะเขาจานอย่างเงี้ยหลวงพ่อเนี่ยกึกกึก แล้วก็ แล้วก็ตวัดปึ๊บอย่างนี้ป่ะอ่าคล้ายๆสระอุอ่ะ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะหลวงพ่อจานตัวอะไรนะแต่ว่าคล้ายๆต่อเต้าสระอุอ่าเนี่ยเนี่ยนะ นะฟึบฟึบฟึบเนี่ยครับแต่ว่าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะแต่เนี้ยน่าจะจานละอ่ะใครรู้ก็ตอบได้ครับใครเล่นสายหลวงพ่อ อ่ามณฑลอยู่นะครับอันนี้ หลวงพ่อมณฑลวัด พุทธมณฑลอรัญญิกาวาสเท่าผมพูดชื่อวัดท่านผิดต้องขออภัยด้วยนะ อันนี้จะเท่าที่จำได้นะครับจำได้ เนี่ยใช่แหละวัดพุทธมณฑลเนี่ยใช่หลวงพ่อมณฑลนะครับอรัญญิกาวาสนะครับกาญจนบุรีแบบนี้เทแน่นอนเก็บได้นะพระมีจานนะครับเท่าไหร่ก็คุ้มนะอ่ะ อ่ะโอเค นี่ครับ อ่าโอเคเราไปกันต่อนะบางทีต้องเก็บดีๆนะครับ อ่า มีจานนะผมชอบพระมีจานนะครับ อ่าถ้าท่านติดตามมาก็น่าจะทราบนะ อ่านี่เป็น อ่ารุ่นสร้างมณฑปนะครับมณฑปวัดโพธิ์ศรีสุขารามอันนี้วัดโพเลียวนะครับหรือว่าเราจะ รู้จักกันหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลียวนั่นแหละอ่าวัดโพธิ์ศรีสุขารามนะครับ อ่าทางม่วงนะ โอ้ได้หลวงพ่อมณฑลมาด้วยมีจานด้วยที่ห้านะอ่าพระอาจารย์บูรพาองค์นี้ก็แท้นะครับแท้ นี่อันนี้ก็สวย แกะสวย อ่าหลวงพ่อประเทือง อือหือยันเก้ายอดเปล่า ไม่ใช่ยันแปดทิศหรือเปล่า อ่าไม่แน่ใจ โอเคครับองค์นี้ก็ดูแท้นะปีลึกนะปีสองแปดครับเมืองกาญอันนี้ก็ไม่เคยผ่านเลย เราขวัญครับอ่าอาจจะดังในพื้นที่เป็นไปได้เหมือนกันพอแกะสวย อ่าลอยขึ้นมาเลยใช่ไหม อ่าลอยองค์นะครับแบบนี้อ่าต้องดูข้อมูล คือบ้านหลวงพ่อเนี่ยต้องยอมรับว่าผมก็ไม่มีข้อมูลนะก็ต้องบอกเพื่อนๆตามตรงนะครับ อ่า แท้นะวันนี้แท้ โอเคครับ อ่านี่ก็แท้นะแกสวย ปีสามห้าครับ โอเคนะ มีหลวงพ่อลำไยอีกเหรียญ อ่ะเจ็ดสิบแปดปีเมื่อกี้เจ็ดสิบเจ็ดหรือเปล่า อ่ะแบบนึงนะ อืมทรงคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าน่าน่าจะคนละปีกัน อ่าเหรียญซ้ายเจ็ดเจ็ดเหรียญขวาเจ็ดแปดนะครับ นี่ครับ ก็ทรงคล้ายกัน อ่าโอเคนะอ่าสร้างใกล้เคียงกันนะครับ อ่า โอเคนะครับเหลืออีกหกหนึ่ง อ่าพระครูกาญจนสุทธิคุณ ปีสามสี่นะรุ่นหนึ่งนะวัดศรีสุวรรณนะครับ องค์นี้ก็เท อ่าคมลึกชัดเจนนะครับ โอเคหมดอย่างเอาเหรียญสุดท้าย อ่านี่เป็นเหรียญหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดหญ้านะครับอ่าครบหกรอบนะองค์นี้ก็ไล่ทองสวยงามนะครับเทดูง่ายวันนี้ โอเคนะก็วันนี้หมดประมาณนี้ครับอ่าวันนี้ค่อนข้างผมว่าอ่าเอาเป็น เพื่อนๆคิดว่าผมคุ้มไหมอ่าหรือว่าไม่คุ้มอ่าแต่ว่าสำหรับผมแล้วผมว่าผม ค่อนข้างชอบชุดนี้มากๆเลยนะผมว่าได้หลวงพ่อที่อยากเก็บค่อนข้างหลายองค์เลยเนี่ยหลวงพ่อมณฑลนี้นะครับมีจานนะเนี่ยผมดูว่าเป็นจานนะครับ ไม่ใช่รอยขีดข่วนนะอันนี้เป็นรอยจานนะครับจานสองตัวนะ อ่าจานเหมือนคล้ายๆก้นของพระชัยวัฒน์ที่ผมเคยทำแล้ว อ่าไปแล้วนะครับอ่าอันนั้นสวยงามมาก อ่าองค์นี้ก็แกสวยอีกหนึ่งเหรียญมีจานด้วยมีโค้ด ไอ ดี วันนี้ดูง่ายดีพระแท้อ่าวันนี้แท้นะครับดูแท้อ่าแล้วก็มีหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยอ่า ค่อนข้างหลายรุ่นเลย อ่าชุดนี้ผม ผมว่าเก็บได้เลยหลายองค์นะหลวงพ่อทวนนี่ก็ประสบการณ์มาแล้วนะครับเก็บได้แน่นอนนะโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมว่าชุดนี้ผมว่าไปต่อได้อยู่ แต่ว่ามีเหรียญหลวงพ่อเยี่ยมเนี่ย เก๊นะครับ <laughs> แท้นี่คุยกันไม่รู้เรื่องนะตอนหลวงพ่อเยี่ยมรุ่นแรกนะครับวัดเราขวัญนะ อ่ะ ประมาณนี้เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจองค์ไหนอยากเช่าหาบูชาไปศึกษาหรือว่าไปออกต่อพอมีกำไรผมได้มาไม่แพงก็แพงไม่แพงนะครับเพื่อนๆก็สามารถติดต่อที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ชอบองค์ไหนก็ลองมาคุยกันก่อนได้ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับในการมาดูรายการนี้มาเสียเวลาดูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะได้เช่าหาพระแท้กัน ได้มากขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็หลักเกณฑ์การดูผมก็บอกไปเบื้องต้นในการพิจารณานะครับแต่ว่าถ้าเจาะลึกของแต่หลวงพ่อนั้นเพื่อนๆก็ควรหาข้อมูลไปสมทบอีกทีในการเช่าหาแต่ละครั้งนะครับเพื่อจะทำให้เรา ได้เช่าหาพระแท้เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในแต่ละครั้งในการตัดสินใจนะอันนี้คือผมเหมามาผมอาจจะดูไม่ละเอียดนะครับเพราะว่าจำเป็นต้องเหมามาแต่ราคาไม่สูงมากนักทำให้ผมสามารถเหมามาในจำนวนที่มากๆเนี่ยได้แต่ว่าถ้าผมจะเช่าเป็นองค์ราคาเป็นพันอย่างเงี้ย แน่นอนครับเพื่อนๆผมหาข้อมูลอย่างดีที่สุดแน่นอนในการเช่าหาแต่ละครั้งนะครับในการที่จะจ่ายตังค์แต่ละครั้งเพื่อนๆตังค์หามาด้วยความยากลำบากสิ่งที่เพื่อนๆทำได้ที่สุดก็คือดูพระองค์นั้นให้แท้ถ้าเป็นพระแท้แล้วเราซื้อแพงหน่อยก็ตามทันนะครับอ่าแต่ว่าถ้าอ่าเขา อนาคตอาจจะ drop ลงมาหน่อยเราก็เสียหายไม่หนักแต่ว่าถ้าเราซื้อซื้อพระเก๊ มาไว้เนี่ยคือเป็นสูตรเลยนะถ้าเขาไม่เช่าเนี่ยไม่มีคนมาเช่านะครับ โอเคนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นที่มาใจนะว่าซื้อขายพระเก๊นะ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นอกเรื่องเมื่อกี้ซะยาวก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะ ว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้จากคลิปนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบนะวันนี้สวัสดีครับ